ปล่อยวางใจ ปล่อยวางทุกข์ ทุกข์เกิดใจรู้ก็ปล่อยวาง รู้ว่าใจเกิดทุกข์นะครับ ก็รู้ก็ปล่อยวางนะครับ ปล่อยวางนะครับ ใจปล่อยวางทุกข์นะครับ ทุกข์นี่ก็มีให้รู้ให้เห็นอยู่ตลอดเวลานะครับ เป็นอดีตอนาคตปัจจุบัน ภายในภายนอกที่เป็นรูปเป็นเวทนาเป็นสัญญาสังขารวิญญาณ เป็นทุกข์ที่เกิดจากกิเลสจากกรรมจากวิบากของตัวเองและผู้อื่นบ้าง เนื่องกันบ้าง ไม่เนื่องกันบ้าง แต่ก็ปล่อยวางใจนะครับ รู้ก็จะเป็นสักว่ารู้เห็นก็เป็นสักว่าเห็น เพราะว่าอะไรเป็นทุกข์หมดละสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าการมีใจมีอารมณ์ มีความรู้สึก มีความคิดนะครับ มีธาตุมีขันธ์มีอายตนะมีกรรมกิเลสวิบาก ซึ่งก็คือทุกข์ที่มันเกิดตั้งอยู่ดับไป ฉะนั้นการที่ปล่อยวางใจนะครับ ปล่อยวางทุกข์ทำให้ทุกข์นั้นไม่สะสมอยู่ในใจ หรือว่าไม่มีหลายใจหลายทุกข์ เพราะถ้าหลายใจหลายทุกข์ ทุกข์มาก ทุกข์ใจ ทุกข์แล้วทุกข์อีก ทุกวันยังค่ำ ทุกข์สะสม การปล่อยวางทุกข์ที่มีทั้งหมดอยู่ในใจนะครับ หรือว่าทุกข์ที่มันเกิดอยู่ในใจ หรือว่าทุกข์ที่เข้ามาจากภายนอก ทุกข์ที่ออกจากภายในไป หรือว่าทุกข์ที่มันผสมกัน ก็ปล่อยวางหมดนะครับ ไม่แยกแยะ ไม่เยอะแยะ ไม่ว่าทุกข์เล็กทุกข์น้อย แค่รู้แค่เห็นก็สักว่าทุกข์ไปนะครับ ก็ปล่อยวาง เพราะว่าคิดพูดทำเสร็จแล้วทุกข์ก็ยังอยู่ หรือไม่ได้คิดพูดทำก็มีทุกข์ ไม่ได้ดูดมกลิ่นลิ้นสัมผัสก็ทุกข์ ได้ดูดมกลิ่นลิ้นสัมผัสก็ทุกข์ จำไม่จำก็ทุกข์ คิดไม่คิดก็ทุกข์ รู้สึกไม่รู้สึกก็ทุกข์ เกิดไม่เกิดก็ทุกข์ ทุกข์หมดแหละ เขาเรียกว่ามีสภาพทุกข์ เมื่อมีทุกข์ก็ต้องปล่อยวางทุกข์ ทีนี้ทุกข์ที่เกิดทางกายก็ปล่อยวาง ทางใจก็ต้องปล่อยวาง เพราะถ้าไม่ปล่อยวางมันว่ามีอย่างเดียวสถานเดียวเลยคือยึด ทุกข์เกิดก็ยึดทุกข์ เกิดก็ยึดทุกข์ ตั้งอยู่ก็ยึดทุกข์ ดับก็ยึด มันยึดหมด แต่ถ้าปล่อยวางใจนะครับ ก็ไม่ต้องยึดอะไร เพราะทุกทุกอย่างมาสัมผัสที่ใจ ฉันก็เลยต้องปล่อยวางใจ เป็นการปล่อยวางทุกข์นั่นเอง ถ้ายึดใจก็ยึดทุกข์ เพราะว่าทุกข์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นภายในภายนอกเนี่ยก็เอามาลงที่ใจนะครับ คนเป็นนี่ก็จะเป็นทุกข์ คนตายก็ไม่ทุกข์กับกายนะครับ เพราะว่าปล่อยวางกาย คนเป็นเนี่ยทุกข์กับกาย ทุกข์กับใจครับ เราก็ปล่อยวางทั้งสองอย่าง ทั้งกายทั้งใจนะครับ เมื่อปล่อยวางทุกข์นะครับ เพราะถ้าเรามัวแต่คิดอยู่ นึกอยู่ รู้อยู่ เห็นอยู่ เข้าใจอยู่ มันก็จะทุกข์อยู่ ทุกข์ยังอยู่ ทุกข์ยังไม่ไปนะครับ ฉะนั้นถ้าทุกข์ไปแล้วนะครับ ก็โดยการที่เราปล่อยวาง ไม่ยึดไว้ ไม่ดึงไว้นะครับ ไม่ผูกมัด ไม่ผูกพัน ไม่เกี่ยวพันเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องนะครับ รู้ทุกข์ แล้วก็ให้ทุกข์มันไปเสีย อย่าไปทุกข์กับความทุกข์ อย่าไปเป็นทุกข์ครับ เพราะว่าทุกข์ทั้งหลายนั้น แค่เราไม่ยึดนะครับ เราปล่อยวางความทุกข์ นะครับ ก็คือปล่อยวางใจ ถ้าเราไปปล่อยวางเฉพาะ อย่างเฉพาะสิ่ง มันไม่หมด เพราะว่าทุกข์มันเกิดมาในใจ เข้ามาในใจนะครับ เกิดในใจด้วย เข้ามาในใจด้วย มันก็เลยสองด้านเลย ทั้งนอกทั้งใน ทั้งอดีต ปัจจุบัน อนาคต ภายในภายนอก ใกล้ไกลหยาบละเอียด ทั้งเขาทั้งเรา ฉะนั้นการปล่อยวางใจมันก็เลยว่าง นะครับ ว่างจากความทุกข์นะครับ ว่างจากความทุกข์ เพราะถ้ายังมีใจยังมีความทุกข์อยู่ ยังยึดอยู่ ยังวุ่นวายกับความทุกข์ ยังแสวงหาความทุกข์ ยังบริหารจัดการความทุกข์อยู่ ฉะนั้นก็เลยปล่อยวางใจ ปล่อยวางทุกข์นะครับ เพราะว่าทุกข์เนี่ย เราต้องปล่อยวางอย่างเดียว นะครับ จะไปเปลี่ยนทุกข์ ให้เป็นสุข หรือว่าจะเอาทุกข์น้อยทุกข์เล็กทุกข์ เล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ว่าทุกข์เล็กทุกข์ใหญ่แล้วทุกข์หมด ฉันก็เลยต้องปล่อยวางใจ ปล่อยวางใจ ปล่อยวางทุกข์ นะครับ เมื่อปล่อยวางแล้วมันก็ไม่ทุกข์นะครับ ไม่ทุกข์เพราะไม่มีใจ ไม่มีทุกข์ ถ้ายังมีทุกข์อยู่แสดงว่ายังมีใจ ยังพอใจไม่พอใจดีใจเสียใจสุขใจทุกข์ใจ ยังคิดพูดทำยัง อยากมีอยากเป็นอยู่ เขาเรียกทุกข์ ทุกข์เกิดขึ้นอยากได้อะไร อยากมีอะไร อยากเป็นอะไร อยากเอาอะไร ทุกข์หมด การวิธีดับทุกข์ก็คือปล่อยวาง ปล่อยวางทุกข์ นะครับ ปล่อยวาง ไม่รู้ไม่ชี้ช่างของมันแล้วแต่ไม่อะไรกับอะไร อย่าไปทำตามใจ อย่าไปทำตามความทุกข์ นะครับ ตัดใจตัดความทุกข์นะครับ ดับทุกข์ดับใจ เพราะว่าการที่เราจะพ้นทุกข์ก็ต้องพ้นไปจากใจนี่แหละ พ้นไปจากความทุกข์ ก็โดยการปล่อยวาง ครับ สลัดสละละคลาย เบื่อหน่ายทุกข์ก็คือเบื่อหน่ายจิตใจ ตัวเองและผู้อื่นที่มันเกิดอยู่เรื่อย ดับอยู่เรื่อย เปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อย เอาแน่นอนไม่ได้ เกิดดับเปลี่ยนแปลงเป็นทุกข์หมด แล้วก็ไม่มีตัวตน มันฝืนมันบังคับเอาอย่างใจไม่ได้ หรือว่ามันพยายามมันละลึกมันตั้งใจอย่างใจไม่ได้ มันไม่แน่นอนหมดเลย ฉะนั้นก็เลยปล่อยวางดีกว่า ไม่ต้องดิ้นรนที่จะ หาทุกข์มาดับทุกข์ มีทุกข์มาดับทุกข์ เป็นทุกข์มาดับทุกข์ เอาทุกข์มาดับทุกข์ ซึ่งมันดับไม่จบ นะครับ ฉะนั้นการปล่อยวางทุกข์ นะครับ การละทุกข์ นะครับ ละทุกข์ ตัดทุกข์ ดับทุกข์ หมดทุกข์ดีกว่า สละทุกข์ดีกว่า ก็เลยหมดทุกข์นะครับ ฉะนั้นก็เลย รู้ว่าทุกข์ก็ปล่อยวาง นะครับ ทุกข์ใจ เพราะว่ามันมีจิตมีใจมีวิญญาณ นะครับ ปล่อยวาง ทำให้เป็นความไม่ทุกข์นะครับ ไม่ทุกข์ ไม่ทุกข์กับใจ ไม่ทุกข์กับความทุกข์นะครับ ไม่มีทุกข์ ไม่เป็นทุกข์ ไม่เกิดทุกข์นะครับ ถึงทุกข์ไม่มีเป็นก็ไม่ต้องไปเกิดมีเกิดเป็นกับมันก็แค่รู้ รู้แล้วละ รู้ทุกข์ละทุกข์นะครับ ถ้ารู้ทุกข์แล้วไปหาทุกข์มาดับทุกข์นี่มัน ไม่ต้องไปหาแค่รู้ แค่รู้ทุกข์ มันก็จะดับ แต่ถ้าเราไม่รู้ทุกข์ เราก็จะไปหาทุกข์มาดับทุกข์ ซึ่งมันก็ดับไม่ได้ เหมือนไปเอา น้ำมันมาใส่ไฟมันยิ่ง ลุกโพลงนะครับทำท่าจะดับก็หายอีกมันก็ไม่จบต้องปล่อยมันดับไปเลยนะ ดับทุกข์ นะครับก็คือปล่อยวาง นะไม่ไปกังวลไม่ไปยึดถือ อะไรอะไรให้มันเป็นทุกข์นะครับ ฉะนั้นก็เลยปล่อยวางใจ นะครับให้ ว่างจากจิตใจมโนวิญญาณ นะครับให้ว่าง เพราะถ้าไม่ว่างนี่มันจะวุ่นวายกับความทุกข์นี่แหละทั้งวันทั้งคืนทั้งหลับทั้งตื่นทั้งความฝันและความเป็นจริงทั้งสมมุติและความเป็นวิมุตติ นะ ให้เรา ปล่อยวาง ใจปล่อยวางทุกข์ นะครับเราแก้ทุกข์ไม่ได้ทุกอย่าง เราแก้ไม่ได้เมื่อแก้ไม่ได้ก็ปล่อย นะครับปล่อยทิ้ง ตัดทิ้งละทิ้ง นะครับไม่ต้องไปแก้มันแค่รู้แล้วก็ทิ้งนะครับทิ้งทุกข์ สลายทุกข์ทิ้งไปหมดทุกข์ทิ้งไป อย่าไปลกทุกข์ไว้อย่าไปกอดอย่าไปถือว่าอย่าไปยึดไว้ ปล่อยวางความทุกข์เพราะเราเจอทุกๆวันแหละถ้าเราไม่ปล่อยวางมันสะสมมากก็ทุกข์มากแต่ถ้าเราปล่อยวางทุกวันก็ทุกข์มาทุกข์ไปทุกข์เกิดทุกข์ดับ ทุกข์เจริญทุกข์เสื่อม ก็แค่รู้แค่เห็นแค่รู้ทุกข์ แล้วก็ไม่เป็นทุกข์แค่เห็นทุกข์แล้วไม่เป็นทุกข์แค่นั้นนะครับ ซึ่งแก้ได้บ้างไม่ได้บ้างจัดการบริหารได้บ้างไม่ได้บ้างก็ช่างมันแล้วแต่ผ่านวันผ่านคืนไปในที่สุดก็ จบตาย นะครับนิพพาน ฉะนั้นก็เลยปล่อยวางใจ ปล่อยวางทุกข์ นะครับเมื่อปล่อยวางแล้วมันก็ดับเย็นแหละเพราะถ้าทุกข์เกิดมันร้อน ร้อนใจอันดับแรกเลยร้อนใจกังวลกระวายเป็นห่วงภาวะพะวงห่วงหน้าห่วงหลังวิตกกังวลกลัวเดือดร้อนสับสนวุ่นวาย ว้าวุ่น แต่เมื่อวางใจแล้วมันก็โล่งก็โปร่งก็เบาก็สบาย ฉันก็เลยวางใจ เอาใจให้ความทุกข์ไปสละใจให้ทุกข์ไป นะเอาทุกข์กับใจทิ้งไป ไม่เหลืออะไรนะครับไม่ต้อง เหลือทุกข์ นะครับไม่ต้องมีทุกข์อีกต่อไปหมดทุกข์ นะครับชำระทุกข์หมด ฉะนั้นให้เราท่านทั้งหลาย ปล่อยวางใจปล่อยวางทุกข์ นะครับเพราะถ้าเราไม่ปล่อยเราทุกข์อยู่อย่างนั้นแล้วแหละ นะปล่อยวางใจปล่อยวางทุกข์เลิกคิดไปต่างๆนานาเลิกพูดเลิกทำเลิกดูเลิกฟังดมกลิ่นสัมผัสเลิกอยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรต่อมีอะไรไม่สิ้นสุดนะครับปล่อยวางใจปล่อยวางทุกข์ก็ตัดที่ใจนี่แหละตัดใจตัดทุกข์ดับใจดับทุกข์ละใจละทุกข์ วางใจวางทุกข์ปลงใจปลงทุกข์สละใจสละทุกข์พ้นใจพ้นทุกข์ ต้องให้พ้นไปอย่างนั้นเลย ถ้าไม่พ้นใจไม่พ้นทุกข์ ยังคาใจอยู่ ยังไม่สิ้นสุดยังไม่ที่สุดของทุกข์ก็ไม่ที่สุดของใจนั่นเอง ก็เลยพ้นใจพ้นทุกข์ พ้นจิตมโนวิญญาณพ้นจิตใจมโนวิญญาณก็พ้นทุกข์แต่ถ้ายังติดข้องพอใจเพลิดเพลินกำหนัดขัดเคืองลุ่มหลงมัวเมายึดติดยึดถือยึดมั่นอยู่กับจิตมโนวิญญาณจิตใจมโนวิญญาณมันก็ยังไม่พ้นทุกข์มันยังวนอยู่กับทุกข์วนไปวนมาเกิดเกิดดับดับไปไปมามาเข้าเข้าออกออกมันไม่พ้นต้องพ้นไปเลยนะพ้นจาก ทุกข์นะ พ้นใจพ้นทุกข์ด้วยกัน พ้นจิตใจมโนวิญญาณก็คือพ้นทุกข์นะครับ ก็คือให้พ้นไปจากใจ อย่าเอาใจเป็นที่ตั้ง อย่าไปสำคัญมั่นหมายที่ใจ ให้พ้นใจไปอีก พ้นใจพ้นทุกข์ด้วยกันทุกท่านทุกคนเถิดนะครับ พ้นใจพ้นทุกข์